ไปเที่ยวชิบูย่าสกายกันฮะ อีกหนึ่งแลนด์มาร์คสุดชิคแห่งกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นฮะ วันนี้เราจะไปเที่ยวชิบูย่าสกายกันฮะ ได้ยินมาว่าที่นี่สวยมากๆเลย ไหนๆมาโตเกียวแล้วก็ต้องไม่พลาดฮะ ขอขึ้นไปหน่อยนี่เราจองรอบจากออนไลน์มาก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวมารับ ตั๋วที่นี่ฮะ นี่กำลังจะขึ้นลิฟต์ไปแล้วนะฮะ ลิฟต์ก็สวยแล้วนี่ดู การเดินทางมาก็สะดวกนะฮะ นั่งรถใต้ดินมาก็ถึงเลยฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะฮะ คนก็ต้องบอกว่าเยอะนะฮะ แนะนำว่าจองตั๋วมาก่อนดีกว่านะ เป็นรอบๆดีกว่ามาซื้อเองที่นี่นะฮะ บางทีอาจจะไม่ได้เวลาที่เราต้องการ นี่ฮะ พอออกจากลิฟต์มาเขาจะให้เราขึ้นบันไดเลื่อนไปฮะ นี่ก็จะเป็นตามทางเป็นแบบนี้เลยฮะ ต้องบอกว่าข้างบนเนี้ยมุมถ่ายรูปสวยๆเพียบเลยนะฮะ ใครชอบถ่ายรูปนี่พลาดไม่ได้เลยที่นี่ หรือขึ้นมาดูวิวแบบเราก็ได้ฮะ นี่ฮะสวยมากเลย ทำดีมากเลยนะเราว่าแล้วก็ใหม่มากๆที่นี่ นี่ฮะยังสามารถขึ้นบันไดเลื่อนสวยๆขึ้นไปดูข้างบนต่อได้อีกนะฮะ อันนี้เป็นแค่ชั้นรับรองชั้นแรกฮะ นี่มุมตรงมุมกระจกนี้ถือเป็นอีกมุมหนึ่งที่ฮิตถ่ายรูปมากๆนะฮะ ดูวิวสิฮะ นี่ สวยมากๆเลยฮะ นี่ฮะบันไดเลื่อนในตำนานนะนี่บันไดเลื่อนอะไรสูงขนาดนี้ และนี่ก็คือชั้นบนสุดของชิบูย่าสกายฮะเขาทำเป็นลานโล่งๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็มี ทางให้เราเดินเป็น step แบบนี้ฮะ นี่ขึ้นไปได้ แล้วก็สามารถดูวิวได้แบบ 360 องศาเลยนะ สวยมากๆเลย บรรยากาศดีมากๆฮะ แล้วก็วิวสวยจริงๆ นี่ฮะ ถ้าวันไหนฟ้าโปร่งๆเนี่ย สามารถมองเห็นวิวภูเขาฟูจิได้เลยนะฮะ อย่างวันนี้เนี่ยเห็นนิดๆนะฮะ นี่ ส่วนจะมาเวลาไหนดีกว่ากันกลางวันหรือกลางคืน จริงๆแล้วว่าก็สวยคนละแบบนะฮะ เอาเป็นว่าสะดวกช่วงไหนหรืออยากได้ภาพช่วงไหนเนี่ยก็เลือกช่วงเวลานั้นมาได้เลยนะ เราว่ามาตอนไหนก็สวย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่นี่พอเขาจำกัดคนให้เข้าชมเป็นรอบต่อรอบเนี่ยเราว่าก็ดีนะช่วยจำกัดคนไม่ให้หนาแน่นจนเกินไปนะฮะก็ถือว่ามีเวลามีพื้นที่ให้เราได้ถ่ายรูปกันได้สบายๆเลย ก็แนะนำเลยฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คประจำกรุงโตเกียวที่ถ้าใครมาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วโดยเฉพาะมา tokyo แล้วเนี่ยลองแวะมาเที่ยวกันนะฮะวิวสวยมากๆเลยที่นี่ นี่ฮะมุมนี้เขาก็จะเป็น บาร์เล็กๆฮะถ้าเรามาช่วงเย็นหรือช่วงค่ำก็จะมีเครื่องดื่มเสิร์ฟด้วยตรงนี้